ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบานบอลลอนะครับ วันอาทิตย์ที่ แปด กันยายนนี้นะครับ มีซ่องคู่เอกเหมือนมันไม้ทุกคนรับฟังข้อมูลชัดๆจากทีเด็ดเซียนฟลุ๊กนะครับ เริ่มจากคู่แรกตัวแรกกันเลยนะครับ โคแดงงามแมงดาริน หรือว่าบังยูโซบนะครับ ตัวนี้อายุ เจ็ด ปีชนะมาแล้วสองไฟชนะกระบี่ทั้งสองไฟนะครับล่าสุดชนะกระบี่หนึ่งนาทีจนเรื่อยๆถ่อครั้งนักนะครับปอโคโนดเลี่ยมเป็ดยอดนำใจตัวนี้อายุ แปด ปี ชนะสี่เสมอหนึ่งจนเป็นตุกทาดีสุดๆนะครับ ตัวนี้เสียนพวกอายไปดังโนดเลี่ยมเป็ดยอดนำใจนะครับ ตัวนี้เล่นทุกราคา ส่วนคู่เอกคู่ที่สองโคโนดลังข้าวยอดวิชา ดารานำร้อมนะครับหรือว่าไอฐานโคตัวนี้อายุ เก้า ปีชนะมาหนึ่งไฟนะครับถ้ายัดไอปันถาข้ามนะครับ ตัวนี้ชนเรื่อยๆมีปลายยอดทอรุ่นนะครับปอโคแดงงามเป็ดตาปีข้องดีเมืองพิปูนนะครับ ตัวนี้เป็นหัวไม่ขาตัวแพงขาตัวแซนว่านะครับจนเป็นตุกตาครบเครื่องแต่งหิ้วนะครับคู่นี้เสียนพวกไฮไปทางโคโนดล่างข้าวยอดวิชาดารานำรบหรือว่าไอตานโคเล่นทุกราคาอัดไปพี่น้องเสียนฟุกหัวชนฟันตุงแน่นอน